สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบเดือนนี้วันนี้ถึง 15 กันยายนก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ในตอนนี้เวลานี้บอกเลยค่ะว่าพลังงานของทุกคนดีมากๆ ด้วยความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใบแรกเลยก็คือ Ace of Wands นะคะ คุณกำลังได้รับข่าวดีในเรื่องราวของความรัก คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังที่จะได้เจออะไรสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อะไรบางอย่างกำลังที่จะพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็ว เป็นพลังงานความสุข ว้าว Ace of Pentacles นะคะ คุณกำลังจะได้เจอคนคนหนึ่งที่เขามีความกระตือรือร้น มีความเป็นผู้นำ มี passion มีพลัง แล้วก็มี powerful มาก Ace of Pentacles ก็คือคนที่คนคนนี้ดูมีเอกลักษณ์ในตัวเองมากๆค่ะ friendly ดูดีมีเสน่ห์แล้ว มีเอกลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ในรูปร่างของเขาใบหน้าของเขานะคะ หุ่นของเขา เสียงของเขา จมูก ตา คิ้ว รูปร่าง บุคลิกภาพ มันเป็นใบหน้าหรือว่าความมีเสน่ห์ที่มีเอกลักษณ์ในตัวในเฉพาะตัวนะคะ เรียกได้ว่าเฉพาะตัวเลยทีเดียว คุณอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกอยากได้คนที่เป็นสุภาพบุรุษอบอุ่น จิตใจดี มีความเป็นผู้นำ ให้คำแนะนำหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่กับมีความเป็นผู้ใหญ่ ปกป้องดูแลและคุ้มครองคุณได้ แสดงความรักความสัมพันธ์ออกมาเพื่อคุณคนเดียว เรียกได้ว่าคนคนนี้รักเดียวใจเดียวจริงๆนะคะ เป็นคนคนนั้นที่เกินความที่จะ มันเหนือความคาดหมายอะค่ะ คุณอาจจะตั้งสเปคไว้แบบนี้ แต่มันได้ตามสเปคแล้วก็เกินสเปคอะนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีสเปครูปร่างหน้าตาแบบนี้ แต่พอได้เจอตัวจริงอะมันดีกว่า มันดูมีเสน่ห์ มันดูดึงดูดแบบนั้นนะคะ Ace of Pentacles ขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ Ten of Swords พลังงานธาตุดิน ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมเกิดขึ้น เหมือนคุณกำลังรอคอยความรักความสัมพันธ์อยู่ เรามาดูค่ะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรัก ใครกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใคร คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใคร ใครกำลังเข้ามาหาคุณคะ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น The Hierophant เกิดขึ้นพลังงานของ Earth Sign ธาตุดิน ในความรู้สึกบอกได้เลยค่ะ ได้ยินเสียงคำว่า บ้าน คำว่าอบอุ่น คำว่า แสงสว่างแห่งความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้มาพร้อม energy เป็นคนที่มีทัศนคติดี คิดบวก มีพลังงานบวก มีพลังงานดีๆ มีความเป็นผู้นำเป็น leader เป็น Divine Masculine แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีมุมมองหรือว่าการตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวเองแล้ว อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าอายุน้อยกว่าไล่เลี่ยกัน ก็จะมีคุณวุฒิวัยวุฒิในด้านจิตวิญญาณที่สูง คุณกำลังเจอคนที่สันโดษโสดมานาน พลังงาน 555 นะคะ 555 The Hierophant หมายเลข 5 คนนี้ พลังงานของ Earth Sign นะคะ ธาตุดินก็คือเป็น King of Earth อาจจะเกิดช่วงเดือน 5 หรือวันที่ 5 เกี่ยวพลังงานกับเลข 5 นะคะ ความรักที่คุณกำลังได้เจอ ว้าว <laughs> รุนแรงมากๆค่ะ The Emperor หมายเลข 4 444 555 นะคะ Divine Masculine ขึ้น อย่างน่าขนลุกมากๆเลย เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาเป็น The Emperor เป็น Leader มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ รักคือรัก ขี้หึงขี้หวง เก็บรายละเอียดทุกๆอย่างนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ มีความมั่นใจนะ ด้วยเป็นพลังงานของธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีเมษของ The Emperor นั่นก็คือมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูง มีทั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในชีวิต แล้วก็เป็น energy ของผู้ที่มีความเป็นผู้นำ ชอบ control มีความจริงจัง แล้วก็ มี การเรียงลำดับของชีวิต ได้ดีมากๆ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น leader แล้วก็มี Divine Masculine นั่นหมายถึงคุณกำลังดิวกับคนที่เขามี power มีคุณวุฒิวัยวุฒิ แล้วก็ ชอบไล่ล่า ชอบความท้าทาย ถึงจะอายุวัยไหนของเขาก็แล้วแต่เนี่ยเขามีความท้าทาย แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดี มีความเป็นผู้นำองอาจมั่นใจทั้งสายตานะคะ สายตา คำพูดคำจา หนักแน่น แล้วก็จริงจัง อาจจะขี้น้อยใจ อาจจะคิดเยอะคิดมาก อาจจะเป็นคนที่ดูหึงหวงในบางครั้งหรือว่าหวงแหนคนรัก หรือว่าชอบแบบว่าดูดีมีอำนาจดูดีมีวาสนา นิ่งๆนะคะ นิ่งๆอาจจะดู control อาจจะดูอีโก้แต่จริงๆแล้วเขาเป็น energy ของ Divine Masculine นั่นคือคนที่มีความเป็นผู้นำข่มอารมณ์ข่มความรู้สึกของตัวเขาเองได้ดีมากๆ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีลูกติดก็ได้เช่นกันนะคะ บุคคลคนนี้ด้วย energy ของ Divine Masculine เป็น leader ผู้นำขึ้นไป สวยจังเลยค่ะ และเขาจะรู้ด้วยว่า เขาจะรู้ว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา เขาอาจจะโสดสันโดษมานาน อาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจยังไงก็ตาม แต่คนคนนี้ยังไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักนะ ต้องการพบเจอคนรักคู่รัก แล้วก็มีพลังงานความเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขา คุณกำลังได้พบเจอใคร คุณกำลังได้ติดต่อกับใครนะ ใครติดต่อหาคุณ สวยงามมากๆค่ะ มันเป็นพลังงาน ว้าว Knight of Swords แล้วก็ Ten of Pentacles Page of Swords พลังงานชาวธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลมที่ต้องการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีความคิดเยอะ มีความคิดมากจริงๆ ในตัวเอง มีความกังวลนะคะ อาจจะมีภาระเยอะแยะที่ต้องจัดการดูแลหน้าที่การงานหรือว่าอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ อาจจะเป็นคนที่ดูพูดน้อยๆ หรือว่าเป็นคนที่เก็บอะไรในใจโดยที่ไม่บอกนะคะ แบบนั้นเป็นคนที่มีความคิดมากคิดเยอะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับอะไรแบบนี้นะคะ ฝันเยอะมี sixth sense อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขา เป็นคนที่มีพลังนะคะ เป็น Ten of Pentacles คือเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเขาเอง กว่าที่จะประสบความสำเร็จ กว่าจะเป็น The Emperor ขึ้นมา กว่าจะเป็น Leader กว่าจะสร้างฐานะ สร้างการเงินอะไรบางอย่างนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย มีธุรกิจหน้าที่การงานการเติบโตแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมมีหน้ามีตา หรือเป็นคนที่มีต้องการอยากที่จะ success ประสบความสำเร็จ อาจจะไต่เต้าไต่ระดับของตัวเองขึ้นมานะคะ ด้วยหน้าที่การงานการเติบโต คือเขามีแววที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ในวัยที่วัยเยาว์แบบนี้นะคะ ในความรู้สึก แล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดชอบอ่าน ชอบขีดชอบเขียน เป็นคนที่มีไฟมีพลังมีแรงบันดาลใจมากๆ เพราะว่าขึ้น Divine Masculine ชอบไล่ล่า ชอบความท้าทาย ชอบอะไรใหม่ๆ มีทัศนคติใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในตัวเอง ขอขยาย9ดาบค่ะ ขอขยาย9ดาบ Knight of Wands The Chariot ค่ะ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนไกล คนแดนไกล แล้วก็เป็นคนที่ คือเขาเป็นคนมีความกังวลในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะ ความเจ็บ ความเสียใจ ไม่เคยสมหวังในความรัก ผ่าน สิ่งดีสิ่งไม่ดีนะ มีประสบการณ์มากมายและโชกโชนเลยทีเดียวใน of Wands แล้วก็เป็นคนที่ไม่อยู่กับที่นะ มีความกระตือรือร้นไม่อยู่นิ่ง ต้องทำตรงนู้นตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูเฉยก็เฉย นิ่งก็นิ่งนะคะ เพราะว่า The Chariot ขึ้นนั่นหมายถึงคนคนนี้ชอบการเดินทาง ชอบความสนุก มีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ หรือว่าต้องเดินทางทำงานตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าทำงานที่ไหนก็ได้ เป็นคนที่ชอบความท้าทายจริงๆ แล้วก็ชอบไล่ล่าตามความฝันของตัวเอง คือจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ไม่กลัว แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ เหมือนรู้สึก แล้วก็ได้ยินเสียงว่าคุณเจอเขาคนนี้แล้วนะคะ บางท่าน Page of Swords ค่ะ ขอขยาย Page of Swords ค่ะ ขอขยาย Page of Swords The Sun โห พลังงานมาเต็มมากๆเลย The Sun 19 19 10 10 10 นะคะ แล้วก็ 7 7 7 7 7 7 9 9 9 The Sun คนคนนี้คุณ เรียกว่าเป็น spark ของจิตวิญญาณเลยทีเดียวนะคะ เป็นการพบกันด้วยแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เป็นพลังงานของ Twin Flame หรือว่า Soul Connection ได้เลยทีเดียว คุณอาจจะรู้สึก ดึงดูดเขาด้วยแรงดึงดูดในใจจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าขอจาก จักรวาลหรือว่าดวงดาวบางอย่างในยามค่ำคืน หรือ เขาคนนี้เป็นคนที่มีพลังมากๆนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆ มีออร่า มีเอกลักษณ์ในตัวเองมากๆ เขาเป็นพลังงานของ สิ่งใหม่ๆ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะที่เกิดขึ้น คือคุณและเขามี energy พลังงานคล้ายกันและเหมือนกันมากๆ Three of Wands The Star เป็นคนที่ไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้ทำอะไรที่เล่นๆเลยในชีวิตของเขา เป็นคนที่จริงจัง แล้วเป็นคนที่ มีเสน่ห์อย่างที่บอกค่ะ ดูดีมีอำนาจ ดูเป็นคนที่มีความเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง เชื่อในพลังงานตัวเอง เชื่อในความคิดตัวเอง แล้วมีความมั่นใจสูง ทำอะไรจริงจังไม่ได้เล่นๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความ ชอบ adventure นะคะ ชอบว่ายน้ำ ชอบทำกิจกรรม หรือว่า คือเขาเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แล้วก็ดีไซน์ที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การแต่งตัว smart หรือว่าฉลาดฉลาดเฉลียว The Star คุณต้องรู้สึกถึงเขาก่อนที่จะได้เจอกัน ในความรู้สึกแบบนั้น คุณรู้สึกถึงเขาก่อนได้เจอกันแน่เลย เหมือนกับว่าอาจจะมีช่วงเวลาจังหวะที่คุณรู้สึก feel ดี feel good แล้วคุณรู้สึก อาจจะขอจากดวงดาว หรือว่ามีความหวังที่จะได้เจอคนรักคู่รักคู่ที่ใช่ The Sun แล้วก็ The Star คุณเกิดมาเพื่อคู่กัน เป็นพลังงานบางอย่างที่ระหว่างคุณและเขาอยู่ร่ายล้อมกัน คุณรู้สึกถึงเขาตลอดเวลา ตั้งแต่คุณอาจจะจำความได้หรือว่าคุณวัยรุ่นก็ได้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนรอคอยใครสักคนหนึ่งรู้สึกเหมือนกับว่าได้พบเจอกับใครบางคนที่ตามหาแต่ยังไม่เจอสักที เมื่อ Divine Timing เกิดขึ้น คุณจะได้พบเจอพบรักกับเขาคนนี้ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ที่เป็นความสัมพันธ์แบบ long term relationship เพราะเขาคนนี้ไม่ได้เอาความรักความสัมพันธ์มาเล่นๆกับอะไรชั่วครั้งชั่วคราว สวยงามมากๆเลย เรียกได้ว่า เขากำลังตามหา Divine Feminine ของเขาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาขึ้นเป็น Divine Masculine ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ศิวิไลว้าว friendly ดูดีมีเสน่ห์ โรแมนติก ดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวาหรือว่าหญิงสาวที่คาสโนวีเรียกได้ว่ามีคนชื่นชอบเขาด้วยความมีเสน่ห์ของเขา และเป็นคนที่โรแมนติกด้วยค่ะ จะจีบแบบโรแมนติก เป็นหนุ่มนักรักสาวนักรักเลยทีเดียวนะคะ รู้ว่าจะต้องพูดจายังไง จะต้องปฏิบัติดูแล take care คุณยังไง เพราะว่าคุณกำลังเจอ Divine Masculine ที่เขา ไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนแน่นอนถ้าคุณเจอ เด่นชัดมากๆ หยินหยางค่ะ Twin Flame หรือว่ารักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขหรือ Soul Connection Sexuality Freedom Emotional Freedom คุณจะได้รู้จักคำว่าหยินหยางนั้นเป็นอย่างไร ไม่มี อะไรที่ คุณและเขาจะรู้สึกว่า บังคับหรือฝืนกันได้เลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่อง freedom ทั้งเซ็กส์แล้วก็ทั้งอารมณ์ความรู้สึกเลยนะคะ นั่นหมายถึงความหยินหยางคนทั้งสองคนจะ ถูกปรับจูนคลื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกัน คุณจะเติมเต็มซึ่งคุณจะเติมเต็มของคุณ เขาจะเติมเต็มของเขา และความเป็นหยินหยางมันจะ สลับนะคะสลับเป็นกระจกเงาสะท้อนถึงกันและกัน เหมือนคุณเห็นตัวเองในกระจกนะคะ ถ้าเป็น twin flame หรือว่า soul contract หรือว่าคนที่มี heart to heart จิตวิญญาณที่สื่อสารกันได้ ที่ไม่ใช่ twin flame คุณก็จะสามารถรู้ว่าเขาคือรักแท้ของคุณ รู้ว่าเขาจะพูดคำนี้จะแสดงแบบนี้ คุณจะรู้ด้วยอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เคมี ทางร่างกายนะคะ sexual ที่ไปกันได้ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกความรักที่ emotional freedom ความรู้สึกโรแมนติก สบตาครั้งแรกเขาคุณจะรู้เลยว่าเขาคือคนที่ใช่ แล้วมันก็ซึมลึกไปถึง จิตวิญญาณเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะออกเดทกับใครคุณสังเกต ที่ดวงตาดูที่ดวงตาเขา ดวงตาโกหกไม่ได้ ถ้าเป็นคนที่ใช่ คุณสบตาครั้งเดียวคุณจะรู้แล้วว่าใช่ แล้วเขาก็จะรู้สึกเหมือนกัน มันละมุนละไมมากเลยค่ะทุกคนมันโรแมนติกมากๆหยินหยางเกิดขึ้น เขาคนนี้นะคะเป็นพลังงานแห่ง Divine Masculine คุณเป็น Divine Feminine ที่สูงมากๆนะคะทำให้สยบกับพลังงานของเขา Divine Masculine ได้อย่างสิ้นเชิง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องทำอะไรกับตัวเองเลย ใช้ Divine Feminine ที่สูงของคุณ สร้างเสน่ห์ของคุณสร้างแรงดึงดูดของคุณโฟกัสตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะอะไรเขาจะสามารถทำเริ่มต้นหรือว่า take action หรือว่าเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์แบบโรแมนติกมากๆ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาต่างจากคุณแล้วเขาจะทำให้คุณโรแมนติกสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูด ระยะทางเวลา หรือว่าการ take care ดูแล สวยงามมากๆจริงๆนะคะ พิเศษมากๆกับคลิปนี้ ใครบางคนที่ต้องการสื่อสารความรักความสัมพันธ์บางอย่าง ความคิดถึงของใครบางคนที่ส่งมาหาคุณ ขอพลังงานความรักที่เป็น Open Mind เปิดใจนะคะ เรียนรู้กับความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา ไม่ว่าใครคุณจะเจอใครที่ไม่ใช่ก่อนที่จะได้เจอเขา และเปิดใจให้กว้างๆ เป็นความรักไม่มีเงื่อนไข เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักที่บุคคลคนนั้นที่เป็น Divine Masculine ความเป็นหยินหยางกับคุณที่แตกต่างจากคุณ และแตกต่างจากคนที่คุณได้เจอมาแน่นอน Attraction แล้วก็ Calling in your soulmate เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เห็นไหมคะที่บอกไว้ เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณขอไว้ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะชอบไปธรรมชาติ ชอบมองดวงดาว หรือว่าชอบไปทะเล หรือว่าไปอยู่กับภูเขาแบบนี้ แล้วคุณรู้สึกซึมซับรักตัวเอง ดึงดูดตัวเอง connect กับธรรมชาติเพื่อได้เจอเขาคนนั้นด้วยเช่นกันนะคะ Calling in your soulmate ขึ้นมา True love รักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข This is a romance of a lifetime. Yes, soulmate. This is your soulmate ค่ะ สวยงามมาก ๆ เลย This could be the one. You already met the romantic partner you seek. บางท่านเจอแล้วนะคะ ยินดีด้วย คุณกำลังเจอ Divine Masculine ที่เขากำลังไล่ล่าคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือว่ากำลังมาจีบคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเอง สวยงามมาก ๆ ค่ะ กับ True Love แล้วก็ The One ของคุณ คนที่ใช่ของคุณ คุณเจอแล้วล่ะ บางท่านถ้าใครยังไม่เจอ Free yourself. It's time to take back control of your life. กลับมา control ชีวิตของคุณเอง มีเป้าหมายชีวิต เป้าหมายการงาน การเงิน การประสบความสำเร็จ เป้าหมายในอนาคตของคุณให้ได้ ไปจนสุดวันที่คุณเกษียณเลยทีเดียว หรือว่าบั้นปลายชีวิตสุดๆไปเลย และคุณจะได้เจอ Divine Masculine ที่มีทัศนคติ หรือว่าบั้นปลายชีวิตที่เป็นไปทางเดียวกันกับคุณ และจะพาคุณกลับบ้านของคุณ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ